โอ้ วันนี้ <coughs> เรามาเอาปลาน้อยกันครับ
กระโดดเต็มเลย
วันนี้มากับพ่อสายฟ้าสถาปัตย์ โอ้ย สถาพร เห็นไหมครับ ปลาซิว โอ้ กระโดดเข้าดีมากครับเนี่ย กระโดดเข้ามาเลย เห็นไหมฮะ
ปลาหน้าโง่ครับ ปลาหน้าโง่
เห็นไหมครับ
มาเป็นก้อนแล้วครับ มาเป็นก้อนเลย
โอ้โห
เต็มสวิงแล้วครับ เต็มสวิงแล้ว
โอ้โห
ดูครับ ดู ดู ดูครับ
นี่ครับ ผลงานเมื่อกี้ ดู มาไม่ถึง 10 นาทีครับผม
ดี ดี ดีมากเลย
ครับ นี่พ่อสายฟ้า เอาพ่อถ่ายผมบ้าง <laughs> เดี๋ยวไม่เห็นหน้าผม
แจ็คสลันนะครับเนี่ย
ครับ
กำลังทำจับปลาอยู่
กำลังทำการดักปลาน้อยอยู่
ดูครับ กระโดดเต็มเลยครับ กระโดดขึ้นมาเต็มเลย ตอนนี้ใกล้จะเต็มสวิงแล้วครับ ใกล้จะเต็มแล้ว ใกล้จะเต็มแล้ว มือกวาดลง ไม่มีการกลัวนะฮะ ไม่มีการกลัว
เดี๋ยวเราจะยกสวิงขึ้นให้ดูนะครับ โอเคนะครับ พ่อจับภาพเด้อ
ปลาหน้าโง่ครับ
ครับ โอเค เห็นไหมฮะ
ดูครับ ดูครับ
ดูครับ
โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมครับ
ปีนเลย
โอ้ สุดยอดครับ
แล้ว อย่างนั้นดิ ดู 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 ดู
โอ้โห เห็นไหมครับ
เพียบ เพียบ เพียบเลยครับ เพียบเลย โอ้โห
เห็นไหมครับ
ปลาล้วนๆ ครับ ปลาล้วนๆ
ปลาเยอะมาก
โอ้โห